สวัสดีครับ พบกับคณิตศาสตร์ทบทวน Online By คุณครูอุดมเป็นครั้งที่ แปด นะครับ วันนี้ยังอยู่ที่แบบฝึก สองจุดสาม ข้อที่ ห้า นะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ มาดูโจทย์ เพราะนั้น เราจัดโจทย์ข้อนี้ใหม่นะครับ เอ่อ ก็จะเป็นลบ เจ็ด เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ สิบสี่ เอ็กซ์ บวก ห้า เท่ากับ ศูนย์ ดึง เจ็ด ใช่ไหมครับ ออกมาข้างนอก ตัวนี้ก็จะเหลือแค่ x กำลังสอง ตัวนี้เป็นลบแล้ว เราก็ดึงให้มันเป็นบวก ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ เจ็ด สอง สิบสี่ นะครับ ส่วน ห้า ไม่ได้ก็เป็น ห้า ส่วนเจ็ด เครื่องหมายลบ เพราะว่าลบกับลบคูณตัวนี้ก็จะเป็นบวกตามโจทย์ข้างบนนะครับ สังเกตว่าเราจัดรูปรูปเดิม อ่ะ ก็จะเป็น x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ ใส่วงเล็บไว้ แล้วก็ลบ ห้า ส่วนเจ็ด เท่ากับ ศูนย์ มีลบเจ็ดอยู่ด้านนอก งั้นเราต้องจัดตัวนี้เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังยกกำลังสองให้ได้ คุณครูจัดตรงนี้ก่อนหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหน้าคือ x อันหลังเป็นตัวอื่นไม่ได้เลยนอกจากหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราบังคับว่าจะต้องเป็น สอง เอ็กซ์ คือตัวนี้ สองหน้าหลัง อ่า แล้วคุณครูก็บวกด้วยหลังยกกำลังสอง ของเดิมเรามีแค่ตรงนี้ หนึ่งตัวนี้มันเพิ่มเข้ามา เพื่อให้การจัดรูปมันสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นเราลบออกนะครับ สองตัวนี้ก็จะไม่มีอยู่จริง ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ลบห้าส่วนเจ็ด ก็กระเถิบเข้ามา ปิดวงเล็บนะครับ ทั้งหมดนี้เท่ากับศูนย์ มีเลขลบเจ็ดอยู่ด้านนอก ตัวนี้ย้อนกลับไปรูปเดิมของเขา อันนั้นหน้าของเราคือ x เราได้ x แล้ว หลังของเราคือหนึ่งกำลังสองนะครับ หนึ่งลบห้าส่วนเจ็ด ตัวนี้อยากให้เป็นส่วนเจ็ด ก็ต้องคูณด้วยเจ็ดบนและเจ็ดล่าง ก็จะเป็นลบเจ็ดลบห้า ก็จะเป็นลบเท่าไหร่ครับ ลบสิบสองส่วนเจ็ด ลืมวงเล็บนะครับ มีลบเจ็ดอยู่ด้านนอก อ่ะ เขียนโจทย์เดิม ทำตัวนี้ให้เป็นรูปผลต่างยกกำลังสองมันทำไม่ได้ เพราะนั้นตัวนี้ต้องเป็น square root เนาะ ตัวนี้ก็เช่นกันก็ทำไม่ได้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ เพราะนั้นตัวนี้ด้านหลังเราจึง ใส่ square root ทั้งคู่เลยนะครับ เพื่อให้มันเป็น ผลต่างยกกำลังสอง อย่างนี้นะครับ ส่วนหน้าของเราก็ยังเป็น x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองอยู่ ดูดีๆตัวนี้คือหน้ากำลังสองตัวนี้คือหลังยกกำลังสองหน้าลบหลังยกกำลังสองสูตรว่าไงครับหน้าบวกหลัง คูณด้วยหน้าลบหลัง คุณครูเอาหน้าก่อนหน้าบวกหลัง เดี๋ยวก่อนถึงตัวนี้นะครับเรากำจัดเจ็ดไปก่อนก็ได้เพราะว่า ในอนาคตมันไม่สามารถไปตัดทอนได้ อันนั้นก็นำ ลบเจ็ดมาหาร ทั้งสองข้างของสมการ เจ็ดด้านหน้าก็จะหายไปใช่ไหมครับ ก็จะเหลือแต่ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย square root สิบสองส่วนเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับศูนย์ เอามาเข้าสูตรตัวนี้ เข้าสูตรนี้เลย อาจจะได้ว่าหน้า หน้านะครับบวกหลัง คูณด้วยหน้า ลบหลัง อย่าลืมนะครับนี่คือหลังนะครับ อันนี้คือหลัง อันนี้คือหน้า อันนี้ก็เป็นหน้าบวกหลังหน้าลบหลัง ลงมานะครับ เพราะนั้น x ของคุณครูก็เท่ากับ ลบหนึ่งย้ายตัวนี้มาก่อน ย้ายตรงหนึ่งมาก่อน ลบหนึ่งกับ ลบ รูทสิบสองส่วนเจ็ด อีกอันหนึ่งก็จะเป็นลบหนึ่ง บวก รูทสิบสองส่วนเจ็ด ประมาณนี้